888 บาทมาเที่ยวทะเลกระบี่เป็นยังไง ไปดูกัน เข้าพัก 2 วัน 1 คืนในบ้านบีชรีสอร์ทที่พักติดทะเล เดิน 6 นาทีถึงท่าเรืออ่าวน้ำเมา ในตอนที่ผมกำลังถ่ายคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เป็นเวลา 3 โมงนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่น้ำลง ก็เลยลงมาเดินตรงนี้ได้นะครับ แนะนำให้ใส่รองเท้ามาเดินด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเดินยากนิดนึง บรรยากาศตรงนี้ก็จะเห็นทะเลภูเขาหาดทราย ต้นไม้เห็นหมดเลยครับ ก็สามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ ตอนเย็นๆน้ำก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยครับ ก็สามารถเดินชมบรรยากาศได้ หรือไม่ก็มานั่งดูบรรยากาศนี้ได้ครับผม หรือใครไม่อยากจะเล่นน้ำทะเลนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำของทางรีสอร์ท ก็อย่าลืมล้างตัวก่อนลงน้ำนะครับ เพราะถ้าล้างรถจะไม่ได้ว่ายน้ำเอานะครับ แล้วก็จะมีแบ่งโซนเป็นสระเด็กและสระผู้ใหญ่ครับ ต่อจากตรงนั้นครับจะพาไปดูห้องนอนของเรากัน ของผมจะพักอยู่ที่ B04 นะครับ ห้องวันนี้ของผม นี่ห้องนี้ หน้าห้องนะครับก็จะมีประตูหยอกหยอกมีก๊อกน้ำเอาไว้ล้างเท้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ได้ล้างตรงสระว่ายน้ำก็มาล้างตรงนี้ได้ก่อนเข้า จะได้ไม่มีทรายในห้องเนาะ และนี่ก็คือห้องนอนนะครับ โอ่โถงน่าดูเลย ก็จะเป็นเตียง queen size นะครับ มีน้องนกยูง2ตัวให้นอน 1 คืนนะครับ ก็ทุกคนอาบน้ำอาบท่าไปเที่ยวในตัวเมืองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันในวันที่ 2 นะครับ ตื่นมาเช้าวันใหม่ครับ สวัสดีนะครับผม เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลย ถ้าลูกค้าต้องการรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ ก็สามารถติดต่อทางเราได้นะครับ คิดค่าบริการ 150 บาทครับ แล้วเราจะไปกันต่อเลย ในเช้าวันที่2นะครับ ก็จะมีรถมารับตอนเช้าที่หน้าโรงแรมนะครับ ให้ไปทริปเที่ยวเรือสี่เกาะทะเลแหวกนะครับ ก็ไป รับจากโรงแรมนะครับ เดินทางไปที่ท่าเรือนพรัตน์ธารานะครับ เดินทางเพียงอึดใจเดียวก็ถึงแล้ว ถ้ามาเช้ามากพอนะครับ ก็จะมีเวลาลงไปถ่ายรูปหน้าหาดได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็กลับมาเช็คอินหรือใด ๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าได้จ้างช่างภาพ น้องก็จะมานั่งรออยู่ตรงนี้แล้วครับ สามารถเรียกน้องให้ไปถ่ายรูปได้ top up ช่างภาพจากตัวแพ็กเกจนี้นะครับ คิดค่าบริการเพิ่ม 1,000 บาทครับ เราจะออกจากท่าเรือนพรัตน์ธารา 8 โมงนะครับ ไปที่หาดไร่เล หาดถ้ำพะนาง ไปดำน้ำดูปะการัง ไปถ่ายรูปที่เกาะไก่ รับประทานอาหารที่เกาะปอดะ แล้วไปจบทริปที่เกาะทะเลแหวกครับ ในตัวทริปก็จะมีอุปกรณ์ให้ยืมดำน้ำได้ฟรีครับ แล้วก็จะมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย หากต้องการให้มีรถไปรับไปส่งที่สนามบินและตัวโรงแรมนะครับ เราก็จะมีบริการให้ 250 บาทต่อเที่ยวต่อท่านครับ โปรโมชั่นนี้ต้องจองเป็นผู้ใหญ่ 2 ท่านขึ้นไปนะครับ จองอย่างน้อยล่วงหน้าก่อนวันเข้าพัก 3 วัน ถ้าเป็นเด็กนะครับจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 20%ครับ โปรแกรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของวันนั้นจริงๆ ยังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากชำระเงินแล้วนะครับ ขออนุญาตไม่ยกเลิกกันนะครับ ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ยินดีให้บริการ แพ็กเกจมีจำนวนจำกัด 188 ท่าน จนถึง 31 ตุลาคมนี้ครับ ก็มาเที่ยวกันเยอะนะ สามารถติดต่อมาได้ครับ ทั้ง Line IG TikTok Face โทร อะไรก็ได้นะครับ หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วก็ขึ้นรถกลับโรงแรมได้เลยครับ สวัสดีครับ